ว่าเหมือนกับว่ามีไรดนใจได้มาแบบว่ายายนึกว่าจะไม่ได้มาเลยแหละ ซึ่งทีนี้ ได้มาดีใจมาประทับใจมา <laughs> ประทับใจทุกอย่างค่ะ
เอาที่ทำเอาเยอะ สุดยอดมากเลยค่ะ
อ่า สุดยอดสุดยอดทุกสิ่ง
อาหารก็อร่อยนะทุกอย่างเลยชอบมากที่สุดเลย
อ่า ที่มีการแสดงของเด็กๆของหลานๆนะนะนึกเหมือนเหมือนเหมือนลูกหลานว่าเออมาอยู่เป็นชุมชนใหญ่นะคะมาอยู่เป็นชุมชนใหญ่แต่ก็ก็อยู่กันโดยที่ว่าอบอุ่นเมื่อว่าแม่ดูแลลูกพ่อดูแลลูก ประทับใจถึงที่มาน้ำตาเลยเห็น อ่าคือเด็กอ่า เขาร้องเพลง ประทับใจมายายนี่เป็นคนรักชาติสุดๆเลยแต่ว่านั้นเรารักได้แต่ไรเพราะเราเป็นคนมีอายุ ซึ่งอ่า ไอเด็กๆเขา รักชาติ ไปนะ รักชาติรักศาสนารักพระกษัตริย์ รักท้องถิ่นรักชุมชน รักอย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ ยายนี่ชื่อปาวันประดุงทรัพย์กะ บ้านอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเขาใหญ่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ ย่าเชิญชวนไอ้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 คนรบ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 ข้างจังหวัดชุมพรนี่ทั่วจังหวัดทุกจังหวัดใกล้ๆเคียงเคียงนี่นะมาเที่ยวกันมันมันประทับใจหลายอย่างประทับใจหลายอย่างประวัติส่วนก็ช่วยมาให้มาเที่ยวมาชมกันมาดูห้านกัน ก็มีกิจกรรมดีๆให้ดูให้ชม